สายมูห้ามพลาดจะมาเล่าเคล็ดลับการขายบ้านดีของแสนสิริให้ฟังค่ะ ไม่แปลกใจว่าเปิดโครงการแถวไหนแสนสิริเป็นต้องโซเอาหรือขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า นั่นเพราะเขามี สาม สิ่งนี้ค่ะ มาเริ่มกันอย่างแรก นั่นคือปลาปักเป้าค่ะ อันนี้ของจริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอม แล้วก็ต้องประกอบไปด้วยนาฬิกาสีแดงที่ล้อมด้วยกรอบทอง และก็รูปองค์รอห้าค่ะ สามสิ่งนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จของแสนสิริที่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณไปดูที่สำนักงานขายบ้านของโครงการแสนสิริทุกโครงการ เขาจะต้องมี สาม สิ่งนี้ปรากฏอยู่ และ สาม สิ่งนี้นะคะ ก็จะต้องร้อยเรียงนะคะ วางตรงกันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ตัวปลาปักเป้านั้นหมายถึงว่าการขายบ้านให้ได้ตามเป้า นาฬิกาหมายถึงการขายได้ตามได้ตรงตามเวลา และส่วนที่ต้องมีรอห้านะคะ ก็นั่นเพราะว่าองค์รอห้านะคะ มีส่วนในเรื่องของการเลิกทาสแล้วก็การค้าขายที่ดินนั่นเองค่ะ สามสิ่งนี้ก็เลยเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของแสนสิริที่แสนสิริจะต้องมี สาม สิ่งนี้ทุกสำนักงานขาย เพื่อนๆเชื่อเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้านล่างตรงนี้นะคะ และสำหรับใครก็ตามที่ต้องการซื้อบ้านของแสนสิรินะคะ และอยากจะมีที่ปรึกษาเรื่องของการซื้อบ้าน ว่าซื้อบ้านแบบนี้ดีไหม แพรรินและทีมงานพร้อมที่จะช่วย support เรื่องของการซื้อบ้านของแสนสิริให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ